ครับเดี๋ยวทำให้ใหม่นะชัดๆเลย เดี๋ยวอัด เข้าไปในไลน์นะครับ ลิงก์ที่ผมส่งให้พี่นวลนั่นแหละ แต่พี่นวลก็สามารถเอาลิงก์ของผมเนี่ย ไปให้เพื่อนๆติดตั้งได้นะ <laughs> แต่ผมก็ได้นะ <laughs> ถ้าติดตั้งกับลิงก์ของผมแล้วเนี่ย เขาก็จะเป็นสาวกผมแล้ว นี่นะครับ ลิงก์ที่ผมส่งให้นี่นะนี่ที่เป็นรูปผมเนี่ยพี่นวลก็จะได้แบบนี้แหละครับ เขาเรียกว่า sales page คลิกเข้าไปปึ้ง นะฮะในลิงก์เนี่ย ใน sales page เนี่ยเขาจะบอกไว้หมดเลยครับนะโอกาสรวยมาแล้วนะใหม่ธุรกิจนวัตกรรมนะร่าง ล้ำๆนะทางการตลาดนะถูกต้องตามกฎหมายอะไรเนี่ยคือเราก็เลื่อนเนี่ยเขาโฆษณาให้หมดเลยมีวิดีโอของ คุณเนด้วยนะครับนะเห็นไหมจะเป็นชื่อผมเห็นป่ะดนัยฉิมพาลี ผู้แนะนำผมคือใคร ก็ จะเห็นชัดหมดเลยนะครับเนี่ยก็เป็น Shop genix สมาชิกเท่านั้นเท่านี้นะฮะจากทั้งหมด อะไรเนี่ยคือเขาโปรโมทมาให้เรา ก็ทำไว้ให้เราเสร็จสรรพเห็นไหมรุ่นที่1ถึง82รุ่นละ100คนเต็มแล้วปิดรับสมัครรุ่นที่83รับอีกแค่22คนสุดท้ายเนี่ยเขาทำไว้ให้เราแบบตื่นเต้นนะใครเห็น ในเนี้ย ก็จะแหมรีบตัดสินใจอ่ะแต่จริงๆแล้วมันก็ทำได้เร็วยิ่งดีอ่ะเนี่ยเห็นไหมเขาทำมาให้หมดเลย เราไม่ แทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรเลย <laughs> เนี่ยนะครับลงมาเนี่ยข้างล่างเขาก็จะเห็นหมดเลยนะทางบริษัทโฆษณาให้เราหมดเลยว่า ใช้กับ อะไรที่เข้ามาร่วม รายการนะเห็นชัดเจนหมดเลยน้ำมันนะมาแล้วนะเริ่มมาอีกแล้ว เนี่ยนะครับมีสมาชิกที่ ถ่ายรูปอวยรูปไปให้นะทางบริษัทเขาก็ลงมาให้นะเริ่มก่อนรวยก่อนอะไรเงี้ย เนี่ย แทบจะไม่ต้องอธิบายเลยถ้าเขาได้ลิงก์เราไปเราส่งลิงก์เข้าไปเขาคลิกเข้ามาดูเห็นไหมมันสะดวกมากเลย step ที่1ทำยังไงเนี่ยเขาบอกเสร็จเลยการสมัครเห็นไหมในลิงก์เนี่ย step ที่2เข้าสู่ Shop genix step ที่3ขอเข้ากลุ่มสอนงานอะไรเนี่ยเขาก็บอกมาเลยนะฮะ step ที่4คือขอรับ sales page เมื่ออัปเกรดแล้วประมาณนั้นนะครับแล้วเขาก็ มีเวลาเดินให้ด้วยเห็นไหมนะมันจะเดินถอยหลังอยู่ตลอด ก็จะคนก็จะแบบว่ารีบๆสมัครฮะ ถ้าไม่รีบสมัคร <laughs> เหมือนเดี๋ยวมันจะหมดเวลาเลยก็ทำให้ดีนะแล้วก็ดูข้างล่างนะครับเห็นไหมมันจะมี add ไลน์นะเป็นภาษาอังกฤษขวามือที่เป็นรูปคนบวกอ่ะถ้าคนคลิกไปปุ๊บเขาก็จะ add ไลน์เราได้ทันที แล้วก็ข้างซ้ายเห็นไหมครับสีแดงนะสมัครฟรี คลิกเข้าไปนะครับปึ้งนะถ้าคนคลิกเข้าไปใน sales page ของเรามันก็จะเป็นหน้านี้เลยเนี่ยเห็นไหมเขาก็กรอกแค่ชื่อนามสกุลใส่ไลน์ ID เบอร์มือถือ นะรหัสผ่านตั้งเอาเองนะรหัสผ่านส่วนใหญ่ก็ใช้1 2 3 4 5 6นะฮะ2ช่องล่าง แค่นี้แล้วก็กดบันทึก กดบันทึกเสร็จสับเดี๋ยวมันก็พาไปให้ใส่ รหัส OTP ที่มันส่งมาเป็น SMS แล้วก็เดี๋ยวก็พาไปดาวน์โหลดโปรแกรมมา เท่านั้นก็เสร็จสิ้นเสร็จเรียบร้อย ติดตั้งบนมือถือเขา และก็เป็นสาวกของเราเรียบร้อยนะฮะ เนี่ยครับพอเขาสมัครกับเราเราได้ลิงก์แล้วเนาะให้เขามาสมัครกับเรา วิถีชีวิตการใช้จ่ายต่างๆของเขาอะ ประจำรายวันรายเดือนเนี่ย เราจะมีส่วนได้กับคนที่มาต่อจากเราที่เราไปติดตั้งให้เขาอะ ถ้าเขาใช้ประมาณ100เราก็จะได้ประมาณ5บาทถึง15บาท เนี่ยดีขนาดไหนฮะและเราก็ยังเอาสินค้าไปขายได้ พออัปเกรดมาแล้วเราจะได้ลิงก์3ลิงก์อย่างที่ผมบอกอะ ลิงก์ขายสินค้า ลิงก์แนะนำ ลิงก์ โปรโมทโอ้โหคุ้มมากกว่าเยอะเลยครับ โอเคน่าจะชัดนะครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้